กราบสวัสดีสมาชิกทีเด็ดบอลยืนหนึ่งนะครับวันนี้มาอยู่กับผมประจำวันอังคารที่ 9 เมษายน วันนี้ก็คู่แรกที่ทางบอลยืนหนึ่งจะหยิบขึ้นมาพูดคุยก็จะเป็นศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมเป็นการเปิดบ้านของทางราชันชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ เปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมทั้งสองทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 2:00 ตรงของคืนนี้นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกของตัวเองกันบ้างนะครับผมทางเรอัลมาดริดครับลงเล่นในลาลีกาสเปนไปแล้ว 30 นัด มีชนะอยู่ที่ 23 นัดเสมอ 6 และหลุดแพ้ไปแค่ 1 นัดเท่านั้นเอง ผลิตสกอร์ออกมาได้ที่ 66 ประตูและเสียไปที่ 20 ประตูตอนนี้มีทั้งหมด 75 แต้มอยู่อันดับที่ 1 ของลาลีกาสเปนนะครับ ส่วนทางด้านของเรือใบสีฟ้านะครับผมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว 31 นัด มีชนะอยู่ที่ 21 นัดเสมอ 7 และแพ้ไปที่ 3 นัดผลิตสกอร์มาได้ที่ 71 ประตูและเสียไปที่ 31 ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด 70 แต้มอยู่อันดับที่ 3 ของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผม ส่วนทางด้านผลงาน Head to Head ที่เจอกันมา 10 นัดหลังสุดนี้จะเป็นทางเรือใบสีฟ้าแมนซิตี้นะครับผมที่ทำผลงานออกมาได้ดูดีกว่าเราดูกันที่ 7 นัดหลังสุดตอนนี้แมนซิตี้ก็ค่อนข้างทำผลงานออกไปได้ดูดีกว่าทั้งหมดเลยนะผม 7 นัดหลังสุดนี้แมนซิตี้เอาชนะไปได้ถึง 5 นัดและมีเสมอกันอยู่ที่ 1 นัดนะครับ และทางด้านการทำยอดก็ 10 นัดหลังสุดที่เจอกันมาตอนนี้นี้ทางเรอัลมาดริดนี้สามารถทำยอดออกไปได้แค่ 3 นัดจาก 10 นัดล่าสุดเท่านั้นเองนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเรอัลมาดริดตอนนี้กันบ้างนะครับผม 10 นัดล่าสุดของพวกเขาไม่มีแพ้เลยก็ตามนะแต่ว่า ก็เก็บชนะมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผม 10 นัดนี้สามารถเก็บชนะมาได้แค่ 6 นัดเสมอไปถึง 4 เลย และด้านการทำยอดของทางเรอัลมาดริดก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พวกเขาเสียยอดไปถึง 4 นัดติดต่อกันเลยนะผม แต่ว่า 3 นัดหลังสุดนี้ก็ทางเรอัลมาดริดก็ค่อนข้างที่จะกลับมาทำยอดออกได้ไปได้ค่อนข้างสวยเหมือนเดิมนะครับ 3 นัดล่าสุดนี้เรอัลมาดริดเจอแต่ว่าก็ไม่ใช่เป็นทีมที่ตึงมือสำหรับเรอัลมาดริดเท่าไหร่นะผมก็ เจอกับทางเซลตาบิโก้เรอัลมาดริดก็สามารถชนะไปได้ 4-0 เจอกับทางโอซาซูน่าก็เรอัลมาดริดสามารถชนะไปได้ 4-2 นะผมและนัดล่าสุดนี้ทางเรอัลมาดริดก็เปิดบ้านเจอกับทางแอตเลติกบิลเบาเรอัลมาดริดก็สามารถเอาชนะไปได้ที่ 2-0 นะผม 3 นัดหลังสุดของทางเรอัลมาดริดก็ เจอทีมที่ไม่ตึงเท่าไหร่นะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางแมนซิตี้กันต่อ 10 นัดล่าสุดของพวกเขา มีชนะค่อนข้างเยอะนะครับผมมีชนะไปถึง 8 นัดเลยเสมอ 2 และยังไม่แพ้นะครับผม และทางด้านการทำยอดของทางแมนซิตี้ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลย 10 นัดนี้พวกเขาเสียยอดไปแค่ 3 นัดเท่านั้นเองและมีเสมอยอดอยู่ที่ 2 นัดนะครับ 10 นัดนี้เอาง่ายๆก็ถือว่าทำยอดออกมาได้ค่อนข้างสวยเลย 5 นัดหลังสุดนี้ก็เสียยอดไปแค่ 1 นัดนะครับ เราไปดูกันต่อที่เลทราคานะครับเลทราคานี้จะมีอยู่ 2 ราคานะผมบางเว็บก็ บางเจ้าก็ให้ไปที่ปปนะผมบางเจ้าก็จะอยู่ที่ทาง แมนซิตี้ต่อให้อยู่ที่ควบลูก ก็ต้องดูที่ราคาน้ำนะผมถ้าเป็นปปนี้ราคาน้ำของทางแมนซิตี้จะค่อนข้างน้อยนะครับส่วนมากอยู่ที่ 0.7 0.78 ประมาณนี้เท่านั้นเอง แต่ว่าถ้าเกิดเป็นแมนซิตี้ต่อนี่ราคาน้ำของทางแมนซิตี้จะอยู่ที่ราคาน้ำล้นเลยนะครับ ก็ไปลุ้นกันเอานะผมว่าใครที่จะเสี่ยงไปสำหรับทางไหนนะผม สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะมองว่าแมนซิตี้มีโอกาสที่ชนะ ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับผมก็เพราะว่ามันเป็นการเจอกันรอบแรกนะผมยังมีรอบ2และนัดนี้เป็นการเล่นที่บ้านของทางเรอัลมาดริดด้วย แต่ผลงานของทางแมนซิตี้ก็ค่อนข้างที่จะเหนือกว่านะผมสำหรับผลงานที่ผ่านมานะครับสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งก็ยังให้ไปที่ทางแมนซิตี้นะผมแต่ก็ ขอมองไปที่ปปก่อนแล้วกันนะครับให้ไปในเรทราคาที่ปปนะครับผมเราไปดูกันต่อคู่ที่2นะผมก็ยังอยู่กับศึกของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเหมือนเดิมนะผมก็จะเป็นการเปิดบ้านของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับเปิดบ้านรอรับการมาเยือนของทางบาเยิร์นมิวนิกทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 2:00 ของคืนนี้นะครับเราไปดูกันต่อที่ทางด้านข้อมูลภายในลีกกันบ้าง ตอนนี้ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลนะผมลงเล่นในพรีเมียร์ลีกอังกฤษไปแล้ว31นัดมีชนะที่22นัดเสมอ5และแพ้ไปที่4นัด พลิกสกอร์มาได้ที่75ประตูและเสียไปที่24ประตูตอนนี้มีทั้งหมด71แต้มนะผมอยู่เป็นจ่าฝูงของทางพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ ส่วนทางด้านบาเยิร์นมิวนิกนะผมลงเล่นในลีกของบุนเดสลีกาไปแล้ว28นัดมีชนะที่19นัดเสมอ3และแพ้ไปที่6นัด พลิกสกอร์มาได้ที่80ประตูและเสียไปที่36ประตู ตอนนี้มีทั้งหมด60แต้มอยู่อันดับที่2ของตาราง ส่วนทางด้านผลงานเฮดเวทที่เจอกันมา10นัดหลังสุดนี้ทั้งปืนใหญ่อาร์เซนอลผลงานไม่ค่อยสวยนะครับอาร์เซนอลสามารถชนะมาได้แค่3นัดเท่านั้นเอง จาก10นัดล่าสุดที่เจอกันมานี้ผลงานออกไปทางย่ำแย่นะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางปืนใหญ่อาร์เซนอลตอนนี้กันบ้างนะครับ10 นัดล่าสุดของพวกเขามีหลุดแพ้กับทางปอร์โต้ไปแค่1นัดเท่านั้นเองนะผมนอกจากนั้นก็สามารถเก็บชนะมาได้ถึง8นัดและมีเสมออยู่ที่1นัดนะครับ แต่ว่าด้านการทำยอดของทางอาร์เซนอลหลังๆนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะผมหลังๆนี้ทำยอดออกมา ไม่ค่อยดีนะครับ5นัดหลังสุดตอนนี้นี่พวกเขาทำยอดออกมาได้แค่2นัดเท่านั้นเองส่วนมากจะสามารถเก็บชนะได้แต่ก็ไม่สามารถยิงทะลุแฮนดิแคปได้นะครับ เราดูกันต่อที่ทางด้านผลงานของทางบาเยิร์นมิวนิกกันบ้างนะครับผมผลงานตอนนี้ของบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยค่อนข้างย่ำแย่เลย ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่พวกเขาทำผลงานออกมาได้ค่อนข้างดีเหมือนกันนะผมแต่ว่า5นัดหลัง2นัดหลังสุดตอนนี้นี่พวกเขาแพ้ให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปที่0-2 ประตูนะผมและนัดล่าสุดนี่ก็ไปแพ้ให้กับทางทีมของไฮเดนเฮมนะครับผมไปที่3-2 ประตู2นัดนี้ผลงานของทางบาเยิร์นมิวนิกนี่ออกไปทางย่ำแย่เลยนะผมเล่นไม่ค่อย ลงรอยเท่าไหร่นะครับพอนัดล่าสุดนี้ทางบาเยิร์นมิวนิกต่อไปถึง1ลูกครึ่งควบ2เลยนะผมแต่ก็ไปแพ้ด้วยนะครับ ก็สำหรับผลงานของทั้ง2ทีมตอนนี้แล้วบาเยิร์นมิวนิกค่อนข้างที่จะหลุดฟอร์มไปค่อนข้างไกลเหมือนกันนะผมสำหรับ2นัดล่าสุดตอนนี้ ก็เราไปดูกันต่อที่เรทราคานะครับเรทราคาโต๊ะให้ไปที่ทาง ปืนใหญ่อาร์เซนอลต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกนะครับผมโอเวอร์เดอร์ตอนนี้อยู่ที่2ลูกครึ่งควบ3สำหรับผลงานของทั้ง2ทีมแล้วบาเยิร์นมิวนิก2นัดล่าสุดตอนนี้นี่ค่อนข้างที่จะหลุดฟอร์มไปค่อนข้างไกลนะผม สำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยินหนึ่งก็มองไปที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลมากกว่านะครับก็ให้ไปที่ทางปืนใหญ่อาร์เซนอลในเรทราคาที่อาร์เซนอลต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกเราไปดูกันต่อคู่ที่3นะผมก็จะเป็นศึกของแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเป็นการเปิดบ้านของทางเซาท์แฮมป์ตันเปิดบ้านรองรับการมาเยือนของทางโคเวนทรีซิตี้ทั้ง2ทีมจะเริ่มลงเตะกันในเวลา 01:45 น.ของคืนนี้ เราไปดูกันต่อด้านข้อมูลภายในลีกนะครับตอนนี้ทางเซาท์แฮมป์ตันลงเล่นในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษไปแล้ว39นัดมีชนะอยู่ที่22นัดเสมอ9และแพ้ไปที่8นัดผลิตสกอร์มาได้ที่76ประตูและเสียไปที่51ประตูตอนนี้มีทั้งหมด75แต้มอยู่อันดับที่4ของตาราง ส่วนทางด้านโคเวนทรีนะครับผมลงเล่นในแชมเปี้ยนชิพอังกฤษไปแล้ว40นัดมีชนะที่17เสมอ12และแพ้ไปที่11นัด ผลิตสกอร์มาได้ที่65ประตูและเสียไปที่47ประตูตอนนี้มีทั้งหมด63แต้มอยู่อันดับที่7ของทางแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับผม ส่วนทางด้านผลงานเฮดทูเฮดที่เจอกันมา10นัดหลังสุดนี้ออกไปที่เสมอถึง5นัดเลยนะผม และทางโคเวนทรีนี้สามารถชนะไปได้แค่2นัดเท่านั้นเองแต่ว่าด้านการทำยอดส่วนใหญ่ก็ จะออกไปที่ทางทีมเยือนอย่างโคเวนทรีนะครับผม เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางเซาท์แฮมป์ตันตอนนี้กันบ้างนะครับ10 นัดล่าสุดของพวกเขาผลงานออกไปทางย่ำแย่เลย10 นัดนี้พวกเขาสามารถเก็บชนะมาได้แค่3 นัดเสมอ2และแพ้ไปถึง5 นัดเลย และ10 นัดล่าสุดนี้ด้านการทำยอดนี้สามารถทำออกมาได้แค่3 นัดเท่านั้นนะครับ เราไปดูกันต่อที่ทางด้านผลงานส่วนตัวของทางโคเวนที่กันบ้าง10 นัดล่าสุดของพวกเขาสามารถเก็บชนะมาได้ถึง7 นัดและแพ้ไปแค่3 นัดเท่านั้นเอง และด้านการทำยอดของทางโคเวนที่ก็ถือว่าค่อนข้างสวยนะผม10 นัดก็ทำยอดออกมาได้ถึง7 นัดเลยนะครับ เราข้ามไปดูกันต่อที่ทางด้านเรทราคานะผมเรทราคาอยู่ที่ทางเซาท์แฮมป์ตันต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูก โอเวอร์เนอร์ตอนนี้อยู่ที่3 ลูกควบสำหรับผลงานของทั้ง2ทีมตอนนี้นี่เราทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางทีมเยือนมากกว่านะครับผม ผลงานตอนนี้ของทางเซาท์แฮมป์ตันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผลงานของทางโคเวนที่ตอนนี้นี่ทำผลงานออกมาได้ดูดีมากกว่าสำหรับนัดนี้แล้วทางบอลยืนหนึ่งมองไปที่ทางทีมเยือนอย่างโคเวนที่นะครับในเรทราคาที่ทางโคเวนที่โดนต่อให้อยู่ที่ครึ่งควบลูกก็จบแล้วนะผมสำหรับผลงานในการวิเคราะห์ของผมในวันนี้นะผมทุกคนเห็นด้วยหรือเห็นต่างยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ให้ผมได้อ่านด้วยนะครับก็ขอคนละ1ไลค์1แชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ